สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่มาฝากเพื่อนๆกันครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลย
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับเริ่มจากกิจกรรมที่เข้ามาก่อนนะครับผมรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม rerun อย่าง Vayne Strategic Battle นั่นเองนะรอบที่แล้วเนี่ยเขาใช้คำว่า Bolin Battle เนาะรอบนี้จะเป็น Vayne Strategic Battle นะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับไปจนถึงวันที่ ห้า นะครับมิถุนายนเวลาตีห้านั่นเองนะกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะสามารถเข้าได้ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับถึงห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับเมื่อเข้าไปเล่นแล้วนะครับก็ให้เราเก็บคะแนน สี่พัน แต้มนั่นเองนะครับไม่ยากเลยใครเคยเล่นแล้วก็น่าจะรู้นะครับผมแล้วก็เอาแต้มเนี่ยมาแลกกับตัว เอ็น พี ซี ที่อยู่กลางเมืองเกฟเฟนนะครับผมตรงนี้เลยนะครับรอบนี้เนี่ยก็มีอะไรให้แลกบ้างนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับก็มีโอลิอีลูอะไรพวกนี้เหมือนเดิมนะครับมีกีวีมีโมลาคอยมีอีเดนเชสมีอีเดนพอชนะครับแล้วก็มีพวกซูเปอร์คุกกี้นะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็มีการ์ดกาชาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พวกหินตีบวกเฟืองต่างๆนั่นเองนะครับมี Titanium Fragment ด้วยแลกได้สองครั้งด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำหรับทุกคนเลยนะครับทุกคนก็เท่าเทียมกันหมดเนาะสายฟรีสายเติมเนี่ยก็จะได้เท่ากันนะครับวันละ สี่พัน แต้มตรงนี้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกันด้วยเพื่อมาแลกของฟรีๆนะครับอันนี้คือกิจกรรมแรกนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจขายของละกันนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Festival Promotion นะครับจะมีไข่ให้สุ่มทั้งหมดเนี่ยห้าแบบเลยทีเดียวนะครับผมแบบแรกเนี่ยก็จะเป็น Rivet Show Hat กาชานะครับผมซึ่งในนี้เนี่ยก็สามารถเปิดได้นะครับในราคา สามสิบ แมวเปิดได้ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะครับในนี้ก็จะมีของมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตั๋วกาชา Super Pet คูปองนะครับผมหรือว่าพวก guild token อะไรต่างๆตาม list ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดครบ ห้าสิบ ใบเนี่ยคุณก็จะได้การันตีหมวกนี้อย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะอันที่สองก็เหมือนกันครับของก็ข้างในก็คล้ายกันนะครับแต่ว่าเปิดครบ ห้าสิบ ครั้งจะได้ Angelic Blinker อย่างแน่นอนนะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดใครโชคดีเนี่ยอาจจะเปิดได้ก่อนด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นเหมียวเหมียวไปกาชานะอันนี้ผมมองว่าเป็นอันที่น่าเปิดที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูความสามารถด้วยนะครับแล้วก็อันที่สี่เนี่ยจะเป็น Devilushi Backpack นะครับอันนี้ก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผมจาก สามสิบ กลายเป็น สี่สิบ ซื้อ ห้าสิบ ครั้งก็การันตีกระเป๋าเดวิลูชินะครับแล้วก็ของข้างในเนี่ยก็จะมีแบบพวก Ultra Rare Card ด้วยนะถ้าเกิดดวงดีก็อาจจะได้ตัวนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น ห้าสิบ แมวนะ ห้าสิบ แมวเนี่ยก็ซื้อได้ หกสิบ ครั้งนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ของข้างในตามนี้แล้วก็ถ้าเปิดครบ หกสิบ ครั้งก็จะการันตีนะครับเป็น Colorful Candy Ball เป็นสัตว์ขี่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะเหมานะครับอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย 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 ตรงนี้ก็ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมครับแล้วอันนี้ก็จะเป็น สองพัน เนาะอันนี้ก็จะเป็น หกพันห้าร้อย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะราคา สามพัน นั่นเองนะครับเหมาทั้งหมดเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด เก้าพันห้าร้อย แมวนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าอยากจะเติมราคาแมวในราคาที่ถูกๆเนี่ยก็สามารถเติมกับ Pay to Win Top Up ที่มีลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้เรามาไล่ดูกันหน่อยว่าแต่ละอันอันไหนน่าเปิดบ้างเนาะเพราะว่าบางคนก็งบจำกัดไม่ได้อยากจะเหมาหรอกนะฮะโอเค เรามาเริ่มจากแฟชั่นก่อนนะครับผมอ่ะอ่ะตัวหมวกนะครับที่เข้ามาเนาะ Rivet Show Hat ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่ม Strength สาม Int สาม P Attack หนึ่ง M Attack หนึ่งนะส่วนตัวอันนี้ก็เฉยๆนะครับผมเพราะว่าหมวกตัวนี้เนี่ยอ่าสู้พวกหมวกกบไม่ได้เนาะอ่าหมวกกบตัวนี้มันได้ P Attack สอง M Attack สอง ด้วยนะครับอันนี้แค่อาจจะได้ Int กับ Strength มานิดหน่อยนั่นเองนะครับนะใครไม่มีหมวกกบก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับมาหาตัวหมวกใบสีดำตัวนี้ได้นะครับต่อไปนะครับผมมีอะไรอีกนะครับมีส่วนปากอ่ะส่วนหน้าก่อนละกันนะส่วนหน้าก็จะเป็น Angering Blinker ตัวนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เพิ่ม P Attack หนึ่ง M Attack หนึ่ง ก็ถือว่ายังเฉยๆไม่ได้ดีมากนะครับใครจะเก็บสะสมแฟชั่นก็เก็บได้แต่ถ้าเอามาใช้งานก็ยังถือว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมาส่วนปากนะครับอันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นทีเด็ดที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้าไข่ใบที่สามนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่ม P Attack สอง M Attack สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลบ ห้า เอ จี สอง นะครับผมแล้วก็ Variable Cast Time เนี่ยลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็อันนี้เมื่อบวกสิบแล้วเนี่ยจะตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และยังโดน monster ขนาดกลางเบาลงอีก สามเปอร์เซ็นต์ แน่คือสามารถใช้กับคนได้ด้วยนะอันเนี้ยเออคือคุ้มมากแค่บวกสิบได้เนี่ยไปเนี่ยก็จะโหดมากๆเลยนะครับแล้วบวกสิบห้าเนี่ยตรงนี้นะครับที่มัน bug อยู่นะถ้าเกิดผมดูตามไต้หวันเนี่ยความสามารถคือมันลด cooldown อีก สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเออถ้าบวกสิบห้าได้นะครับก็ถือว่าเป็นปากที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับถ้าใครที่มีงบจำกัดเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาเปิดเจ้าตัวปากก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะแล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวผมขอแว็บกลับไปดูนิดนึงนะครับอ๋อจะมี Devilushi Backpack อีกนะครับ Devilushi Backpack นะฮะเลื่อนลงมาดูนี่ฮะอันนี้ก็เป็นอ่าส่วนหลังนะครับที่เพิ่มวิดห้าแล้วก็ได้รับ damage จาก Demon Monster ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับแค่เอาไว้ทำให้เราถึกๆได้ยืนรับพวก monster สาย Demon ได้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างคือน่ารักด้วยนะฮะกระเป๋า Devilushi ตัวนี้ด้วยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไข่สี่ใบแรกเนี่ยถ้าถามว่าอันไหนที่แบบว่าเราจะได้ใช้งานชัวร์ๆก็คือเจ้าเหมียวเหมียวไปกาชาเนี่ยแหละน่าเปิดสุดๆแล้วนะครับต่อให้เหมาก็น่าเปิดนะ หนึ่งพันห้าร้อย แมวเท่านั้นเองนะครับเหมือนกับเราเปิดตั๋วกาชาสิบกว่าใบอะฮะก็ได้ของการันตีแล้วอะแล้วแถมข้างในก็มีของดีๆแถมให้อีกด้วยนะครับผมอ่ะโอเคฮะแล้วมาดูสัตว์ขี่กันอีกนิดนึงนะฮะสัตว์ขี่เนี่ยก็จะมีตัวใหม่เข้ามาเป็นตัวนี้ฮะ Colorful Candy Ball นะฮะตัวนี้จะเพิ่ม P Attack หนึ่งจุดห้า M Attack หนึ่งจุดห้า แล้วก็ เอ จี สอง วิสองนะถามถามว่าดีไหมเนี่ยมันก็โอเคนะครับผมในราคาประมาณ สามพัน แมวเนาะมันก็ได้แบบอ่าคล้ายๆกับเจ้าตัวฉลามแต่ของฉลามจะเป็นพวก P อ่า damage แล้วก็ M damage มากกว่านะครับผมแล้วก็ดีกว่าช้างด้วยนะช้างเนี่ยได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ยได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมยังได้ AGI ด้วยวิทด้วยนะครับแล้วก็มีความน่ารักด้วยนะฮะสามารถที่จะเล่นกับตัวนี้ได้ด้วยนะฮะเอ้ยน่ารักอยู่นะมีการดึงอย่างนี้ <laughs> แล้วก็มีโบลิ่งเด้งออกมานะฮะเออประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเป็นสัตว์ขี่แบบเดี่ยวนะตัวนี้ก็อ่าไม่สามารถนั่งเป็นคู่ได้นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าจะเหมา เก้าพันห้าร้อย แมวหรือถ้าเกิดใครโชคดีก็อาจจะได้ก่อนนะครับอ่ะผมขออนุญาตลองเปิดให้เพื่อนๆดูสักสิบกล่องแล้วกันนะเผื่อได้นะไปแมวนะครับไป โอ้นี่แหละฮะโชคชะตาที่รอเราอยู่นะครับผมอ่ะไปอีกสิบ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะหลุดนะฮะไป โอ้โหไม่ได้ฮะ เราจะไม่ได้ก่อนเลยใช่ไหมเนี่ยเพื่อน ฮะ ซื้อเลย ปิดนี่ก่อนไปอ่ามาแล้วโอ้โหเราได้ก่อนด้วยนะทุกคนถือว่าดวงเรามาอยู่นะ junqko ได้รับแล้วนะฮะเปิดสามสิบกล่องนะฮะได้เลยไปเหมียวเหมียวนะอันนี้ของมันต้องมีเลยผมบอกเลยนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดนะอันนี้ของดีจริงนะครับผมอ่ะก็สามารถที่จะมาซื้อกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าจะเติมแมวถูกๆปลอดภัยสะดวกรวดเร็วตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ติดต่อที่ Pay to Win Top Up นั่นเองนะครับผมโอเคสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเก้า ปลายเดือนนี้นะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นเจ้าตัวตัว Wayne Strategic Battle ตัวนี้ให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นช่วง สามทุ่มครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่งเพื่อเก็บแต้มและแลกของนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อาร์ โอ Shop ที่มีการขายของในส่วนนี้นั่นเองนะถ้าถามผมเนี่ยอันนี้ดีสุดเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาเปิดหากันด้วยนะปากเนี่ยอ่าสายงบน้อยหรืออะไรเงี้ยผมว่าของมันต้องมีเลยสำหรับช่วงนี้นะครับโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของเกม roo ต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ